มันตรงกันเลยบัดเนี่ยอยู่สร้าง
ค่ะ
สร้างสร้างศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเทื่อที่แรกแล้วบัดนี้ก็มาเอาผู้ที่สองแล้วก็มาตู่ล้อมผู้ที่สาม
อืมอืม ค่ะ
ผู้ที่สี่เป็นแม่กับหลาน
โอ
ครับ
จุด้ธูป
ตรงกัน
โอ
ตรงกัน
บ่ได้
้
บ่บ่สลับเด้
สลับเป๊ะเลยแมันมา
บ่ได้สดับ
จุดธูปสี่
เจ็ดสองห้าก็คือเจ็ดสองห้า
สี่ดอก
มันเป็นไปได้จังไงทูบคนละตูน่ะ
คนละเมื่อ
ไอ้ถูกนี่มันมีโอกาส
โอ้คนละมือพร้อมพี่
สี่สี่อันสี่เที
แม่นจ้ะ
อืม
ย
ปาด
อืม
คือตรงกันยังมาเงืดไร
ถูก
โต
เนาะ
โตงามพร้อม
บัดนี้ บัดนี้บ่แม่นนั่งที่เลย
คุณแม่คำปุ่นนะคะ
แม่ข้ามปูนมันนั่นสว่าง
ค่ะนี่เราก็
แม่ คำปุ่นบ้านโนนสว่าง
ฝันดีพ่อจ้าแบ่งปันแน่
โอ้แต่ว่าไปเอาเอามาไว้เดี๋ยวดิ
เอาแล้วติ
ซื้อแล้วบ่อืม
อืม มือที่แรกก็ได้ถ่ายรูปไว้วันนี้เที่ยที่สองก็ได้ยินหมู่เพิ่นว่าอันป้าว่าซั่นแล้วเป็นน้องเคยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันอ่าวคำผ้าผู้เพิ่นอันขายพระ
จ้าจ้า
บูชาพระยันข่อยจุดไว้แล้วเด้ว่าซั่นนั่นไปเบิ่งแม่ว่าซั่นเบิ่งเก็ดสองหาเนาะ
ค่ะ
อืม
วันนี้อันอันผู้อันตะล้อมันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ว่าข่อยก็จุดไว้คือกันแต่มื้อก่อนนี่
จ้า
ข่อยก็ได้เก็ดสองหา
อืม
วันเจ้าของกันไปอันเบิ่งอันอาละมัดทูบมันบ่อากายอ้วนๆ
ค่ะ
กับอีเขียวอีเขียวได้ว่าเอ้ายายว่าซั่นนี่เด็ดทูบเนาะว่าซั่นเด้อเอาขอแม่เขียวขอขอขอเดี๋ยวอันป้าสิทาเบิ่งว่าซั่น
ค่ะ
มันเป็นหลานป้าสิทาเบิ่งว่าซั่นเออเออเมียนพระเขาก่อนว่าซั่นมันเลยไปจุดบัดนี้เลยไปนั่งน้ำกันรุ่นน้ำกันจุดจุดจุดขอเดี๋ยวจะพาอธิษฐาน <laughs> เรียกว่าอธิษฐานอธิษฐานบ้านผู้เอ้ยสนอกอันยายลูกหลานลำบากเลยเขาไปเฮ็ดงานกรุงเทพเขาสิลงมือแรงมันลง
อืม
อืม
ไปแล้ว
ค่ะ
อันได้ว่าไอ้เขามาอยู่มาเฮ็ดมาสั่งอยู่นำนี่ล่ะให้ถูกเด้อเลขเนี่ยว่าซั่นดอกว่า
ค่ะ
อันนี้จุดเขียวจุดว่าซั่นก็ได้จุด
อ่ะจับกล่องกันนะ
จุดก็เลขเจ็ดขึ้นเธอเลยเนาะ
เลขเจ็ด
อืม
เลขเจ็ดขึ้นเธอเลยเนาะ
ครับ
ว้ายเขียวเจ็ดมาว่าซั่น
อืม
มันอันรุ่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 นนั่งนั่นอธิษฐานนำกัน
ค่ะ
คนหัวลุกประมาณก็ได้
อืม
อืม
รุ่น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 ว่าซั่นบ้านนี้เอ้าคือสองแต่บ้านนี้เขียวว่าซั่นอย่าว่าสองเด้อว่ะสองขึ้นมาอีหลีอะ
อืม
บ้านนี้สองขึ้นมาบิดแล้วว้ายสองอีหลีบ้านอย่าว่าหาเด้อบ้านนี้ว่าซั่น
อ
อ่า
ว่าเอาอีกื
ม
นั่งไปนั่งไปกระทั่งจมว่าโอ้ปู่เอ้ยกันที่แม่นดีก็ให้มาเข้ากันเด้อว่าซั่น
อ่า
กันที่แม่นดีกันที่โชคสิลาภดีก็ได้ว่าซั่น
ค่ะ
ออกมามันอยู่จังเสียงหัวใจเนาะ
อืม
อืมรุ่นหลาย
รุ่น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 หาหาหาว้ายเขียวว่าซั่นดอกอ่ะ
อ่า
หาอีหลีบ่
อ่า
อืม
ขึ้นมาโอ้ยหาอีหลีว่าซั่น
ค่ะ
ว่าแม่นดีใจดิบัดนี้มันเมีย
อืม
มันคือตรงกันคักแน่แท้ว่าซั่น
อันอันทูบบ่เนี่ยขึ้นมาคักๆนี่โอ้ทูบเสียงไทาย
ทูบทูบทูบ
อืมจุด
ปาดขึ้น
ถูกเสียงไทาย
ธูป
ขึ้นตามที่เฮานั่นเลยโอ้สุดยอดเลยนี่สาธุเนาะ
มันตรงกันเลยบัดเนี่ยอยู่สร้าง
ค่ะ
สร้างสร้างศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเทื่อที่แรกแล้วบัดนี้ก็มาเอาผู้ที่สองแล้วก็มาตู่ล้อมผู้ที่สาม
อืมอืม ค่ะ
ผู้ที่สี่เป็นแม่กับหลาน
ครับ
จุดธูป
ตรงกัน
โอ
ตรงกัน
บ่ได้
้
บ่บ่สลับเด้
สลับเป๊ะเลยแมันมา
บ่ได้สดับ
จุดธูปสี่
เจ็ดสองห้าก็คือเจ็ดสองห้า
สี่ดอก
มันเป็นไปได้จังไงธูปคนละตัวน่ะ
คนละมื้อ
ไอ้ถูกนี่มันมีโอกาส
โอ้คนละมือพร้อมพี่
สี่สี่อันสี่เที
แม่นจ้ะ
อืม
ย
อาถูก
อืม่
คือตรงกันยังมาเงืดไร
โต
เนาะ
โตงามพร้อม
บัดนี้ บัดนี้บ่แม่นธรรมดาบัดแม่น่ะ
ชัดมัด
อืม
โอ้ยคือเมียถ้าบ่นี่ว่าซั่น
อืม
อืม
เมีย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 ว่าซั่นบ่แม่นเสียใจบ่แม่นอันนี้ บ่แม่นไปเฮ็ดเวียกมาเมีย มันเมียแบบว่า ดีใจ
มันคือตรงกันแท้ติ
เออมันตรงกัน
อื
อืมเพราะว่ารุ่น
ม
เขียนไว้อยู่นี่ดิ
อืม
ค่ะเราเขียนไว้พร้อม
โอ้ปากโคตรที่ตรงกันคักแต่ว่าถูกนี่มัน มาธรรมดานี่เนาะสูบเสียงใต้สิ
ก็ยังว่า
สี่เจ้า
ได้สามตัว
อัน
ที่ที่
สี่เจ้า
ที่จุดเนาะ
สี่จุดตรงกัน
อ่า แล้วก็ได้เลขตรงกัน
คนละคนจุดอีก
คนละคน คนละมือพร้อม
พ่อล้อมก็ได้น้ำคือกันเต้
ค่ะ
พ่อลำก็ได้ตัวเดียวกันว่าซั่นพ่อลำจุดก่อนก่อนหมู่สองมือ
ครับผม
แล้วมือที่สองมาเพิ่นมีพ่อใหญ่คำผ้า
โอ
ค่ะ
้
พ่อใหญ่คำผ้าเนี่ยจุดยามมื้อเช้าแม่มาจุดช่วงเที่ยงบ่ายๆหนึ่งบ่ายหนึ่ง
ครับผม โอ้ เลขออกมาตัวเดียวกันเป๊ะ
ตัวเดียวกัน
โอ้ยเอา
แต่ว่าอยู่สร้างกันก่อนหมู่
เนาะอยู่สั่งก้อนหมู่ค่ะ
ครับผม เอาเอา มันจังบ่ได้หลายตัวคุณแม่
เห็นยังไง
เออ
แต่ว่าอันอันตัวเทิงๆกันว่ามาแต่ไสนอ <laughs> คิดว่าธรรมดาเป็นพ่อใหญ่อันที่ว่าหกสี่แล้วเขียนแล้วเขียนไว้เลยไปเขียนเอาของเรา
จ้ะ
นั่น
อืมแม่นแม่น
ห้าห้ายังหั่น
ห้าห้าสองกับเจ็ดสามห้า
ห้าห้าสอง
อันนั้นน่ะเกียรสามหารล่ะ ของพ่อใหญ่อันนั้น
จ้า
แล้วมันใกล้ๆเคียงกัน แม่นบ่ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
แม่
ค่ะ
ตรงกันคักเนาะ
แต่ยังว่าโอ้ยทั้งคนหัวลุกนะ
โอ้ยอ
ทั้ง
อืม
ยากเขียนให้ใหม่นี่เนาะ
ดีใจ
เขียนให้ไหมปากกา
มันมีกระดาษเท่านั้น
เดี๋ยว
ปากกา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาปากกาอัน
เขียนตัวใหญ่ๆไปเนี่ย
อืมตัวใหญ่ครับ
ใหญ่ๆ
ตัวใหญ่เอาตัวที่แม่มักละ
เอาให้ขึ้นไป
วันนี้พ่อใหญ่อันนึงที่บ้านนั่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 นเจ็ดแปดหั่นน่ะ
ปากกาอยู่นำเฮฮาเจ๊ ปากกาอยู่นำเฮฮา
อืม
พ่อใหญ่นั่นแล้วอยู่บ้านใดวะ
ปากกาใหญ่เข้ามาแม่ไอ้ปากกาใหญ่เข้า
มันบ่ได้อยู่ในถุง
นั่น ปากกาหน่อยก็ได้ดอกเข้า
โอ้ย เนาะ
อยู่ในถุง
เดี๋ยว
ปากกาปากกาแดงมงคลพร้อมดิน
เออปากกา
เตรียมมั่วๆที่
อืม
แดงมงคลออกมาคนนี้ปากกาแดงไป
ไรยังว่า นี่คือคือความความบ่เตรียมพร้อม
อยู่ในกระเป๋าหน้าหั่นล่ะ
ความโพดมันเป็นหยังค่อยสิบ่เตรียม
พร้อมมันจบดู
อืม
เอา
ยกดวนจากดูเปลี่ยนกระเป๋าดูก็คือเปลี่ยนเสียมือนั่นแหละ
การ มันบ่มีดอกค่ะอยู่นี่
ทีเนี่ยเจ็ดสองห้าเนาะแม่เนาะ
ขออนุญาตปูเอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อ
ทีเนี่ย YouTube
ผู้ขาเบ้าไฟยันหมู่บ่ได้ยิน
เว้าแห้งๆนี่ล่ะค่ะเพิ่นเขาสิได้ยิน
เออแห้งๆนี่แหละมันค่อย
ปู่ที่ปะขาวก็เป็นลูกเพิงลูกเทียน
นำเฮา
ใช้ปากกา
เพิ่นอยู่นี่ล่ะกับปู่อันนั่นน่ะกับปู่นั่นน่ะ
โอ้นี่อยู่น้ำเหล้านั่นล่ะปากกา
ปู่ปู่ ปู่จุ่ม
จ้า
บ่ได้อยู่นี่
ผู้จุ่มนะ
เพิ่นเราเป็นพ่อใหญ่แท้ๆนี่นั่น
อืมค่ะ
อืม
ปู่จุ่มแล้วมาสร้างบ้านจุ่มนี่แม่นบ่
ค่ะค่ะ
เขียนเอาหมดทุกตัวนี่บ่
นับถือเล่าสถิตะกี้เราเป็นนั่น
เจ็ดสองห้าบ่เอาไหม
ผู้แต่งเสียพ่อ
จ้า
ลูกค่ะเจ็ดสองห้าบ่
เจ็ดสองห้า
ให้เราเขียนให้มันค่อยขัง
เอามาเขียนเอาซะให้เจ้าเขียนเป็นคนเขียนอ่ะ
เขียน ให้เพิ่นเป็นคนเขียนให้เป็นไฟสีขังเข้ม
อืมมันค่อยขัง
อ่ะ
ขลัง
อืม
อืม
เอฟซีกันรุ่นอยู่
เอาตัว
อ๋อ
จังว่าวันนี้
แม่มักนั่นละ
จังว่าวันนี้
อืม
ดีใจคัก
โอ้ยมันก็ตรงกันคักอุบาท
อืม
ซ้ำถือกเลขแล้วติ
เนาะ
แม่นบ่จ้ะ
ๆแมน
เขียนตัวใหญ่ๆเลยเด้อ
เจ็ด สองห้าแล้วก็ ชุ่มชุ่มเจ้าของมักเนาะ
อืมเอาซุ่มเจ้าของมัก
แต่ว่าเกตสามหากับมักน้ำเหล้าอยู่เพราะว่าเราบอกถึงวันนั้นที่หกนะ
ค่ะ
เนี่ยก็ห้าห้าสองเงินเลข เรียกว่าอะไรวะ
ก็เลขเล่าหั่นล่ะเล่าเห็นห้าห้าสองกับเจ็ดสามห้า
มันก็ตรงกันเนาะได้ป่ะได้เขียนไว้ซะดิ
จ้า
ห้าห้าสอง หนึ่งหนึ่งห้าสองอันนี้เราพอตัวนั่นเนาะ
เลข
เลขรถ
เลขงูใหญ่
เมียนงูใหญ่ตาหนารถเรา
ค่ะ
นี่เขียนไว้รถอะไปบอกมันเข้ากันนะ เจ็ดสามห้า
เลขมากแม่นบ่เนี่ยจ้ะ
เมียนเด็กอยู่ในวงเล็บ
ในวงเล็บโอ้
เลขอยู่ในวง
มีวงเล็บอีกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ๋อป่านนี้
เจ็ดแปดนี่กันรถอันรถขั้นขาวของแม่ขี่เป็ดเป็ดมันดิ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าน้ำทุเทียอยู่
อืม
พ่อใหญ่นี่ก็มาเบาเขาหู
<coughs>
ก็เลยสิเขียนไว้กัน
อืม
อืม
ก็เลยมาเกีย
เจ็ดแปดเนี่ยสามารถเว้าได้ทุกคนนะครับ
แม่น
อืมเพราะว่าเลขมัน
นี่แล้ว
คนมันก็สิมัก
เดี๋ยวแล้วเรา
เออ
คือกันนี่เนาะอืม
เราเฮ็ดไปจังซี่แหม่
เรียน
อ่าอ่าอ่าเลข
นี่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 
อืม
ปลาสอน
ป้าสอนบัดนั้น
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะเราเห็นอยู่ต้นให้นี่ล่ะ
นี่เรามาเห็นอยู่ต้นให้
อืมเห็นอยู่ต้นไห้นี่แหละนี่นะ
เออ
นี่ล่ะ
เห็นอยู่ต้นไห้นี่แหละพี่น้อง
มันก็อาจจะเป็นไปได้เฮาก็เอารถมันบ่เสียหลายดอก
เราเลี้ยงเลขเจ็ดแปดมันสิตรงกันถือกันมอง
จ้า
อืม
ได้กับเรื่องของที่
อืม
ก็สิบ่ให้มักนำบ่นี่แหม
อ่า
<laughs>
ใครว่า
บ่ มีเขาเจ้าว่า
ติ
เขาเจ้าว่ามา ว่าเลขข่อยเอามาหมู่เจ้าบ่มีสิทธิ์เว้าพุ่นนะ
โอ
บ่
เออเขาเจ้าว่า
้ ย
เขาจะว่าบ่
เป็นหยังเออเป็นหยังคือสิบ่มีสิทธิ์เว้าซินี่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่มีสิทธิ์จังไหนอันเลขเจ็ดแปดอันเลขรถ
<laughs>
ทะเบียนรถ
มอเตอร์ไซค์คันขาวข่อย
เออคือมันขี้มาเนาะมือเนี่ยแปลกหก
อืม
มามาอีกขั้นหนึ่งแล้ว
เอาไปยังไง
อันนี้คันใหม่เขาก็ออกมาสี่หมื่นนี่แหละ
อ่า
อ่า
นั่น งวดนี้
เราถือเลขเราไปเอา
งวดนี้สิออกมา
เลข
รถเลย
อีกมามาพี่
เจ็ดแปดแปดเจ็ดก็ให้เว้าได้นำแน่เนาะ
เออ
อือ
อืมแม่นบ่
ห้องมักเนาะ
คุณแม่ถือทุกงวดบ่แม่
เอานี่ค่ะท่านผู้ชม
ถือทุกงวด
ถือทุกงวดเบิ่ง
ถือทุกงวดบ่ครับ
เพิ่น
รถจนเราได้รถ
ถือซื้องวด
ถูกทุกงวดค่ะนี่
อืม
แต่ว่าหันมาได้หลายทั้งเทียกับเจ้ามือมาขืน
ถูกไม่เลิกค่ะนี่
ครับผม โอ
ถูก้ไม่เลิกถูกทุกงวด
ย มันก็ดีอะจ้ะ
แต่ว่างวดว่าหัน ได้หาโต
อืม
อืม
ได้สองเจ้ามือเขา
โอ้
นั่น
เขาเขาบ่ให้หลายมันบ่
ครับผม
ค่ะ เอานี่ล่ะจ้านี่เรียกมักในใจที่สุดแม่นบ่ค่ะ
มันก็มันก็ยัง
อือแม่น บอกเนี่ย บอกเน้นๆบ้านโนนสว่างเนี่ยว่าแต่แม่บ่บอก
ค่ะค่ะเอาบอกเลยบอกผ่าน
เน้นเน้นบ้านโนนสว่างคุณแม่ค่ำบ่
บอกผ่านไปเลย
แม่ค่ำนั่นล่ะ
แม่คำคุณ
แม่บอกแล้วเด้อเจ๊ตั้งหลายช่อง
พี่น้องบ้านโนนสว่างน่ะเน้นๆโลดเจ็ดสองห้า
น่ะ
อืม
นาน
เจ็ดสองห้า
ช็อตเด็ดมาแล้ว
มักบ่พี่น้อง
บอกน้องพร้อม
คุณแม่
นั่น
ในวงเล็บเนาะ
น้องสาวก็ว่าเอื้อยบ่บอกได้เลขดีมันก็บ่บอกนะเจ้าเป็นหยังคือบ่เบิ่งคลิปข่อยแน่
อืม
อืม
อ่า
จักช่องจักช่องนี่เจ้
เจ้าข่อยบ่มีเวลามาบอกเนาะข่อยบอกในผ่านเพิ่นแม่นบ่
ค่ะ
อืม
แม่นอีหลี
งวดดวงไผดวงมันเนาะ
เพราะว่าตื่นเช้ามานี่ได้ปิ้งไก่ใส่กระตามันไปรถเตี้ย
แม่น บ่ยามมื้อเช้าตื่นแต่ตีสอง ปิ้งไก่ปิ้งไก่ขายอยู่บ้านเดียว
จ้า
มาได้เลาะ
วิ่งมา เลาะ
อืมมันเลยบ่พอก็เลยบอกผ่านทั้งนี้ล่ะเนาะ
อืมแม่น
แม่น
ค่ะบอกผ่านทางนี้ละ
เบิ่งหลายช่องพุ่นนั้น
บ่มีเวลาฮอดไปเฮียนพี่น้องนั่นเดี๋ยวนี้
จ้ะ
มันเมื่อยบ่แม่นหยังดอก
เจ็ดสองห้าครับ
ยี่นี่กำลังเฮ็ดต้นเงินมาถวายปู่มื้อวันพุธ
โอ้สาธุ
อ๋อ
โอ้เราถือเลขเด้เราได้
นำค่ะ
วันพุธจะเฮ็ดต้นเงินมาถวายปู่
น้ำปู
เดี๋ยวถ้าเบิ่งต้นเงินงามงาม
โอ
<laughs> เป็นกระตาแล้วก็มีแบบโคงมีหมากไม้อยู่ในนั้น
้
เดี๋ยวสิแต่งให้อย่างงามพุ่นล่ะ
นี่เด้อครับนี่ คุณนั่นแม่ แม่ค้าปิ้งไก่
แม่ค่ะปิ้งไก่แมงแข้ง
อืมขายแม่งขายผักขายหยังแล้วก็มาขายแล้วก็ให้โชคให้ลาภ
อืม
ขายซื้อสิ่งซื้ออย่างอ่ะนะบ่ขายแต่หัวล่ะไว้แต่ใส่
ให้เฮา พี่น้องนี่ครับตามนี้เด้อครับเด้อตามนี้เด้อครับนี่ครับ อืม
โอ้ย
ขอให้พี่น้องโชคดีนำกันนะครับเว้าดีดีเราให้
เราเว้าดีดีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เราบ่ขาย
แนวทางนะครับนี่คือเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง
เอาเราบ่แพงเราบ่หวง
ค่ะ
ครับ
เราบ่หวงเราบ่แพงเนาะ
บอกกัน คันดวงมีน้ำกันก็ให้ถือน้ำกันแล้วก็มาเฮ็ดมาสร้างบ่เป็นหยัง
ครับ
ค่ะ
ถือหน่อยก็สร้างหน่อยถือหลายก็สร้างหลายก็ตามศรัทธาเฮาเนาะ
จ้า
ครับ
แบ่งปันกันไป
ค่ะ
ครับ
แบ่งปันนะคะแนวทาง
แบ่งปันกันละเนาะสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องแบ่งปันแม่นบ่พี่น้อง
เพราะว่าเฮาอาศัยโชคลาภบ่แม่นเฮ็ดแต่งานอย่างเดียวเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
อาศัยไปเฮาซุมื้อมันแฮ่งโรคโควิดมันหลาย
อาศัยโชค
เอานี่ศาลาการประเรียนนี่ก็หมื่นๆบาท
ช่วงนั้นแฮ่งแฮ่งฝนเนาะ
อืม
เป็นฟ้าเป็นฝนฝนตกก็มาถึงแล้วบันเลือกงวดนั้น
อืม
บัดนี้ลูกชายเด้บัดนี้ ลูกชายแม่สิพาไปเอาโชคบันดุงว่าซั่นไปซื้อร้านบันดุง อันแม่ได้ตัวตรงมันบ่ปู่บอกน่ะบัดนี้ลูกว่าบ่ได้นำเมียเพิ่นบ่ขาย
อืม
ผมเอาตัวตีลังกาก็ได้ว่าซั่นลูกได้ได้ตัวตรงมาเนี่ยลูกได้ได้หกหมื่นแม่ได้ได้หมื่นสี่
เออ
อืม
ทั้งลูกไผ่ทั้งลูกชายมืองวนนั่นน่ะได้แสนอยู่
โอ้
รวมหมดเฮียนติ
เพื่อเหมือนเงินดวงเขานะ
จ้า
จังว่าแม่ได้หัวขวนว่าตั้ม มันก็ได้ตัวตัวโตดป่ะแม่คือได้ตัวโตดบ่แม่นฝันร้ายบ่แม่นฝันหยังอะนะ
ค่ะค่ะ
ในใจเจ้าของน่ะ
แต่ว่ายังจำความฝันบ่ได้
โอ้จำความฝันบ่ได้ ว่าโอ้กูคือฝันดีดอกมื้อนี้
อืม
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 มันลืมนะมันเป็นคนขี้ลืมนำแน่น่ะ
ครับ
จ้ะ
ซื้อตัวใดไปแน่แล้วแม่
แม่เอาเน้นๆนี่แหละเจ็ดสองห้าเนี่ย
ซื้อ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 ไปแล้วเจ็ดสองห้า
มักคักคือเจ็ดสองห้า
ก็เลยฝันดีพร้อม อืมหลังจากซื้อเจ็ดสองห้าเนาะ
เจ็ดสองห้าแล้วมัก
แต่ว่าอย่าลืมเด้อนั่นน่ะ แต่ว่าซื้อน้ำแนวละ
โอ้ยอยู่อ๋ออยู่รถเล่า
มันตรงกับเบอร์โทรศัพท์เจ้าของก็เลยนำมันแล้ว
หือ อันอันแวบๆอันอันแปดหกนั่นบ่
จ้า
โอ้ยแล้วมาเป็น
โอ้ยเขาก็ออกไม่ล่าสุดนี่ได้เงินถือ
โอ
เขาก็ออกได้สี่มื้อ
เลขห้าพันจัดเลยสั่น
้
ซื้อเท่าไหร่จ้ะ
ซื้อหมื่นเจ็ด
อืม
เนี่ยน่ะ
เงินสดบ่
รถรถรถ
เงินสด
ป้า
รถไฟฟ้า
ดรถบ่ได้
อืม
เดี๋ยวงวดนี้แหละเพิ่นสิให้ฟรีรถคันนี้
ปั่น บ่ได้ปั่นบ่ได้เติมน้ำมันแม่นบ่
เราเลยแว่นมาอย่างเดียวแว่นมาบอกเลข
เติมน้ำ